ปิดสีเหลืองนะกราบสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น๊อตตี้ทุกคนนะครับ นี่อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้บิบับน้องๆของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์มาให้แนวทางลาวแล้วก็ฮานอยนะครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ วันนี้ผู้คนก็เดินทางมาจำนวนมากนะครับ มากราบไหว้ปู่ย่าที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับ ก็ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้คนเดินทางมาบูชาชุดตะกรุดท้าวเวสสี่เก้าเก้าวันนี้อาจารย์ใส่เสื้อเทวดาเดินดิน แล้วก็กำไรรุ่นแรกของสำนักนะครับห้าเก้าเก้านะครับแล้วได้เข้ากลุ่มด้วยก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนปากกากระดาษขึ้นมาเลยเพราะว่าฮานอยมันจะไม่ทันแล้วใครอีกได้ไวก็ห้อง วี ไอ พี เด้อฮานอยวันนี้เด่นห้าฟันห้ารุ่นห้าครับห้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดฟังอีกครั้งห้าศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าแปดนะครับสามตัวมีห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์หนึ่งฟังอีกครั้งห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์แปดห้าศูนย์หนึ่งเม็ดเดียวห้าศูนย์ศูนย์ห้ารูดห้านะครับสำหรับฮานอยลาวนะครับลาวนะครับลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งนะครับเด่นเจ็ดฟันเจ็ดรูดเจ็ดครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองฟังอีกครั้งครับเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองสามตัวมีเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกเจ็ดสามหนึ่งฟังอีกครั้งเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามหกเจ็ดสามหนึ่งเม็ดเดียวสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับอ่าชอบวันนี้ก็เจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับชอบอยู่สี่คู่อ่ะฝากแชร์ด้วยแล้วกันใครเข้าห้องพีบอกเลยนะครับสวัสดีครับ